สวัสดีครับวันนี้วันที่สิบสามเมษายนสิบสามฤกษ์งามยามดีครับ ได้ช่างเติ้ลมาตัดปัตเตอร์เลียนใหม่ที่ทำฟันมาชื่อยี่ห้ออะไรนะเติ้ล
ชิวด้าครับ
ชิวด้าเปลี่ยนฟันมาใหม่เนาะ
ใช่ครับ
ดูวิธีตัดของช่างเติ้ลนะครับเนี่ย เป็นชิวด้าเปลี่ยนฟันมาใหม่รู้สึกจะคมสวย
ใช่ครับ
คมดีด้วย
นิ่มด้วย
นิ่มด้วยนั่นทั้งแขกบอกว่านิ่มด้วยตัดทรงอะไรครับเติ้ล
ลองทรง
ลองทรงครับ
อ๋อลองทรงเดี๋ยวจะถ่ายทำให้ดูนานๆหน่อยนะ เพราะว่าเผื่อจะทดลองฟันแบตเตอรี่ด้วย
ขอทางตรงนั้นนะครับอาจารย์
ทำแบบใจเย็นเลย ทำแบบใจเย็นเลยตัดเป็นรองทรงสูงธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละ ครับดูทดลองฟันแบตเตอรี่ว่าความสวยความงาม
โอ้คมจริงๆไม่ดึงแม้แต่เส้นเดียว
เออ ไม่อำไม่อำไม่ยอนะ
ไม่ยอ
ไม่บาดไม่ไม่พืชไม่กัดเลยเนาะ
อืม
เออเขาเรียกการทดลองแบตเตอรี่
เจ็บไหม
เจ็บตรงนี้
เจ็บไหมหรือไม่เจ็บ
มันคมไม่เจ็บแต่โดนเนื้อมันเจ็บ
อ่าไม่เจ็บ
อืม เมื่อกี้ไม่เจ็บเนาะ
อืม มันจะเป็นโหนกแก้ม
เป็นการลองฟันแบตเตอรี่นะครับที่เพิ่งไปรับไปเปลี่ยนฟันมาใหม่ ครับ ดีไม่ดีก็ อยู่ที่ยี่ห้ออยู่ที่ฟัน ครับ
อืม นี่ปลอดภัย
ด่างลายก็ไม่ใช่หัวเราหรอกเติ้ลเนาะ มันเป็นหัวของไอ้นิดเนาะ ช่างนิดช่างนิดเป็นช่างประจำบ้านที่ว่าผมจะเล่าประวัติให้ฟังว่าช่างคนนี้ คือ เป็นคนอยากเลิกเหล้าใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เออเป็นคนอยากเลิกเหล้านี่แหละครับมาตัดผมเขาก็บอกว่า ว่างไหมว่างจะลองปัตเตอร์เลียนหน่อยได้ไหมได้มันก็ทดให้เขาทดลองหัวเลยครับนี่เป็นหัวทดลองปัตเตอร์เลียนนะครับเนี่ย
ครับ ครับปัจจุบันก็ดี
ครับ
คม
ครับ
ช่างก็ดีมือเบา
ครับ
หมา
ต่อไป
รูปหล่อ
มาน่ะใครมาหาอาจารย์นั่นน่ะ
รูป รูปหล่อด้วย
ไหนครับ
นั่นน่ะ
เอาเชิญเลยครับ พอดีผมกำลังถ่ายทำอยู่พอดีผมจะออกมา ออกมามีแขกอีกคนนึงกำลังจะมาตัดผม เชิญเลยครับช่างว่างครับเชิญครับมา ช่างว่างพอดี มีแขกมาครับเชิญครับช่างว่างครับ มาเข้ามา เร็วกำลังช่างว่างอยู่นี่
ก็จะเรียนไหนเว้ย
ครับ ขอบคุณครับ มีแขกมาอีกคนหนึ่งครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้
ตัดผมครับตัดผม
วันที่ สิบสาม เมเอสิบสามฤกษ์งามยามดีครับ ได้ช่างเติ้ลมาตัดปัตเตอร์เลียนใหม่ที่ทำฟันมาชื่อยี่ห้ออะไรนะเติ้ล
ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผม
คิวด้าเปลี่ยนฟันมาใหม่เนาะ
ทำไมต้องตัดผมผมมันคันผมมันแตกปลายผมมันยากไร้ผมมันคนกระจอกผมมันคนบ้านนอกผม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 
ดูวิธีตัดของช่างเติ้ลนะครับ เป็นคิวด้าเปลี่ยนฟันมาใหม่รู้สึกจะคมสวย
ตัดผมครับตัดผม
คมดีด้วย
ตัดผมครับตัดผม
นิ่มด้วยนั่นแขกบอกว่านิ่มด้วย
เขาแล้วมันสาวไฮโซผมเด็กโกโลเล่นแต่ไฮโลโกปั่นบ้านนอกคอกนาขี้กระทาหมาหรูบ้านทรงหมาแหงน
ตัดทรงอะไรครับเติ้ล อ๋อลองทรงเดี๋ยวจะถ่ายทำให้ดูนานหน่อยนะ เพราะว่าเผื่อจะทดลองฟันแบตเตอรี่ยนด้วย
ยันเล่นจะละพินแคนบ้านนารับพระเจ้าทุกเขาโคนตมผมมาทับผมผมคนอีสานผมคนบ้านมาสั้นจิตใจ
ทำแบบใจเย็นเลย ทำแบบใจเย็นเลย ตัดเป็นรองทรงสูงธรรมดาธรรมดาเนี่ย
ตัดผมครับตัดผม
ดูทดลองฟันแบตเตอรี่ยนว่าความสวยความงาม
ตัดผมครับตัดผม ผมคนเลี้ยงควายผมคนเลี้ยงวัวคุณแม่คงกลัวว่าจะไปไม่รอดผมรับมืดบอดเห็นยอดตัด
ไม่อำไม่อำไม่ยอเนาะ ไม่บาดไม่ ไม่ฟืดไม่กัดเลยเนาะ
มีสินพอตัวแม่คุณคงกลัวและไม่ชัวเงินทองแม่คุณขอร้องแม่คุณไม่ปลื้มต้องหยิบยืมเงินทองกส
อ่านี่แหละการทดลองแบตเตอรี่ยน
ตัดผมครับตัดผมตัดผมครับตัดผม เจ็บจี๊ดจี๊ดถ้าคุณตัดผมโลกใบกลมๆมาโถมมาทาถ้าคุณมาเทถ้าคุณมาทิ้งถ้าคุณมาวิ่งถ้าคุณมาลาตัดผมครับตัดผม
เป็นการลองฟันแบตเตอรี่ยนนะครับที่เพิ่งไปรับไปเปลี่ยนฟันมาใหม่
ตัดผมครับตัดผม ตัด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 ผมตัดผมครับตัดผม